สวัสดีครับร้านนอตโซล่าเซลล์ครับผมสำหรับวันนี้มี FC นะครับหรือ ลูกค้านะผมมาถึงร้านนะครับ มาเพราะเหตุใดนะผมนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปสัมภาษณ์นะครับทางลูกค้ากันนะครับผมวันนี้ผมได้มีโอกาสอยู่ที่ร้านพอดีนะครับ ช่วงบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพายุเข้าโคราชอีกแล้ว <laughs> สวัสดีครับคุณพี่
ครับ สวัสดีครับ
คุณพี่เดินทางมาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากอำเภอด่านขุนทดครับ
ด่านขุนทด
อยู่บ้านหนองละมั่งตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับ
ห่างจากร้านผมประมาณ60โลนะครับ
ไปกลับก็120ครับ
120โล
<laughs>
<laughs> คุณพี่สั่งในส่วนของชุดประกอบส่งไปใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วทีนี้
มารับเอาที่ร้านเลยครับ
มารับที่ร้านเลยนะครับประมาณ3เดือนที่แล้วนะคุณพี่
ครับ
แล้วทีนี้
มันมีปัญหาครับ ก็เลย
มีปัญหาแบบไหนครับ
กล่อง control นะครับ มันขึ้น PO ประจำครับ เพราะว่าเอาลงบ่อแล้วมันขึ้นแต่ PO PO ก็เลย โทรปรึกษา ช่างน็อตแล้วทีนี้ก็เอามาให้ช่างน็อตดูถึงหน้างานเลยครับ
ครับผม
ถึงหน้าบ้านแกเลยครับ
วันนี้ก็ได้เปลี่ยน2กล่องนะพี่เนาะ
ครับสองกล่อง
กล่องที่แกะใหม่นะผมนะครับแกะใหม่ๆเลยนะครับเปลี่ยนให้คุณพี่ดูเลยแล้วก็ แกะให้เห็นกับตานะผมนะครับเราเทสแล้วนะผมขึ้น PO อีกนะครับ ผมก็ได้แกะกล่องใหม่เปลี่ยนก็ขึ้น PO อีกอันนี้ก็เป็นกล่องที่2นะครับที่เป็นของใหม่นะเป็นของใหม่ที่ทางเราเปลี่ยนให้ลูกค้านะผม
ครับ
ตัวนี้นะผมก็ทำงานปกตินะผมนี่ครับเรามาเช็คดูจากหน้างานจริงนะผมนี่ครับ ตัวแทงน้ำแล้วก็ ตัวโซล่าเซลล์ผมทำไว้อยู่หลังร้านของผมนะครับนี่ครับผม นี่ครับเป็นตัวแทงนะครับส่วนแผงโซล่าเซลล์ก็อยู่ด้านบนนะครับผม นี่เลย test จากบ่อจริงแล้วก็งานจริงนะครับ แล้วก็ submerse ตัวนี้นะผม เป็น submerse ตัวใหม่นะครับผมก็ test ดูนะครับผม กำลังจะมา test ดูนะผมว่าเป็นเพราะอะไรทำไมปั๊มถึงเสียนะครับ เราเปลี่ยน2กล่องก็ไม่หาย <laughs> แต่มาผลสรุปแล้วนะผมนะครับปรากฏว่ากล่องที่เราแกะใช้งานใหม่ๆนะผมนะครับที่เราสั่งซื้อตามออนไลน์หรือว่าที่ใดต่างๆนะผมอาจมีปัญหาได้สำหรับปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะครับผมระบบ DC หรือว่าจะเป็น AC DC นะครับมีปัญหาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะครับแต่ ร้านของเรานะผมในความมาตรฐานนะครับเราเปลี่ยนจริงเคลมจริงนะครับถามคุณพี่ได้เลยนะครับเปลี่ยนจริงไหมครับพี่
ครับผมครับผมเปลี่ยนจริงครับจริง
<laughs> สำหรับการรับประกันนะผมถ้าเกิด กรณีนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับในส่วนของชุดประกอบส่ง ทางลูกค้าต้องส่งมาที่ร้านเองนะครับหรือว่า เดินทางมาที่ร้านได้เลยนะผมมารับ สินค้าได้เลยนะครับถ้าเกิดขึ้นโค้ดคำว่า PO นะครับเนื่องมาจากนะผมนะครับบริษัททำผิดพลาดเองนะผม ถ้าขึ้นโค้ด PO นะครับผม ก็เดินทางมาเลยนะผมนะครับเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่หรือว่าจะส่งด่วนมาเลยนะครับถ้าเกิดกรณี ขึ้นโค้ดนะครับ P43 P48 นะครับท่านสามารถโทรถามผมได้นะครับแต่ การรับประกันนะผมอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือการรับประกันเปลี่ยนตัวนะผม ถ้าผมเดินทางไปติดตั้งให้นะครับ ทางร้านเราจะรับประกันเปลี่ยนตัวนะผมเพราะว่าราคาแตกต่างจากชุดประกอบส่งนะครับประกอบส่งเราขายในราคาที่ถูกนะครับแล้วก็ราคาโรงงานนะครับที่ส่งเรามานะครับเราก็ขายถูกได้นะครับแต่ ถ้าเกิดกล่องมีปัญหาหรือว่าปั๊มมีปัญหาทางลูกค้าต้องเดินทางมานะครับหรือว่าส่งมาก็ได้นะครับเหมือน ดังกรณีลูกค้าท่านนี้นะผมนะครับเดินทางมา ไปกลับก็120โลนะผมนะครับคุณพี่ก็สั่งซื้อไป ในส่วนของชุดประกอบส่งนะครับผมนะครับนานมาแล้วนะครับนี่เลยนะครับก็เดินทางมาเปลี่ยนได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น กล่องเป็นปั๊มนะครับผมตัวไหนเสียผมก็เปลี่ยนให้นะครับผมแต่ ถ้าขึ้น PO นะผมแต่ถ้าขึ้นโค้ดต่างๆนะผมก็ส่งซ่อมจากโรงงานให้นะผมก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ โอเคไหมพี่
ครับโอเคมากครับเดี๋ยวเยี่ยมช่างน็อตสุดยอดมากเลยครับ
<laughs> น้ำไหลดีไหมครับ
ครับไหลดีครับไหลแรงด้วยเต็มท่อเลย
ไหลดีเนาะถ้าเกิดมันมีปัญหาอีกนะผมภายใน2 ปี พี่ก็เดินทางมาเลยหรือว่าส่งมาหาผมก็ได้นะครับค่าส่งก็อยู่ประมาณ100
ครับ ครับครับครับ
กว่าบาท
ครับผม
ก็โอเคเลยนะครับผมวันนี้ สำหรับท่านใดที่จะมาที่ร้านนะครับผมมาได้นะครับ พิมพ์คำว่าร้านช่างน็อตโซล่าเซลล์นะครับผมท่านก็จะเห็นใน GPS นะครับร้านอยู่ บ้านคูเมืองนะครับผมตำบลเมืองเกษตรอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ก็โอเคนะครับ test ระบบให้ดูกับหน้างานสดๆนะครับบ่อบาดาลจริงนะครับแล้วก็ วันนี้นะผมนะครับท้องฟ้าไม่เป็นใจ <laughs> ในช่วงเย็นนะครับผมนะครับไม่มีแสงแดดแต่น้ำก็ไหลนะครับผมนะครับก็โอเคนะครับเนาะโอเคเนาะพี่เนาะ
ครับโอเคครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม